โคมไฟนะครับจากของเหลือใช้ นี่ โอ้แจ๋วหนึ่งไอเดียนะครับ มีกระป๋องเก่าๆแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้ง สามารถนำมาทำเป็นโคมไฟได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ขีดนะครับ ตรงนี้ นี่ ชึบ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ ขีดเสร็จแล้วนะครับ นี่รูปแบบนะครับ ประมาณนี้ แล้วนะครับให้ทำการตัดนะครับ ในส่วนนี้ที่เราขีดไว้ ใช้มีดก่อนนะครับ กรีดลงไป นี่ ให้ทำการเก็บไว้หนึ่งนะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับ นี่ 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 เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนนะครับ ตัดนะครับ ตัดขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่าใช้มีดก็ได้นะครับ เสมอดีนะครับ นี่แบบนี้ กดนะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มุมนี้ด้วยนะครับ เหมือนกัน ดูนะครับ ปาดเข้าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เพราะมันมีปีกอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กรีดนะครับ คือกรีดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการพับเข้านะครับ ก็พับเข้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ครีมนะครับ หนีบนะครับ หนีบเข้าไป เป็นการลบคมนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ลบคมแล้วนะครับ นี่ไม่คม ดูนะครับ เห็นไหม นี่ รูดได้นะครับ นี่พับเก็บนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ข้างล่างนะครับ พับเก็บเหมือนกันนะครับ ข้างบนเหมือนกัน นี่ ก็ให้เพื่อนนะครับ กดนะครับ ตรงนี้ มุมนี้นะครับ ดัดนะครับ ให้โค้ง เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็พับหัวนะครับ หน่อยนึงนะครับ พับไปเลย นี่ แบบนี้ ขอให้วางไว้นะครับ เกินครึ่ง ดูนะครับ ให้ถึงนะครับ เกินครึ่ง ก็แปลว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็นำออกมานะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ให้ทำการเจาะรูนะครับ ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ให้ทะลุนะครับ แบบนี้ ให้ทำการเจาะสองรูนะครับ นี่ แบบนี้ใช้ได้ ต่อไปนะครับ ให้ใช้คัตเติ้ลบัตนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดไปเลย จากสำลีนะครับ ลงมานะครับ ประมาณนี้ ตัด นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ให้เท่ากัน นี่ ส่วนนี้ทิ้งไป แล้วก็พลิกตัวนี้นะครับ ขึ้น แล้วก็แหย่นะครับ สำลีของเรานะครับ นี่ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการความสว่างนะครับ เพิ่มไปอีกนะครับ หนึ่งอัน เป็นสองอันนะครับ ถ้าต้องการให้สว่างมากนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับสามอันก็ได้ เจาะรูนะครับให้พอดีนะครับ ให้แหย่ตัวนี้ได้ นี่ได้แล้ว เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนนะครับกดลงนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ดู เห็นไหมครับสำลีนะครับโผล่ขึ้นมานะประมาณหน่อยหนึ่งนะประมาณนี้กำลังพอดี นี่ จากนั้นนะให้เติมนะครับน้ำมันพืชเก่าที่ว่ามีอยู่ทุกบ้านนะครับ จากการทอดนะครับ ใช้ของเก่าก็ได้นะครับ หรือว่าของใหม่ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เติมน้ำมันพืชนะครับ ประมาณนี้ลดสำลีนะประมาณครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ การจุดดูนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ติดแล้วนะครับ นี่โคมไฟนะครับ จากของเหลือใช้นะครับ ประมาณนี้ ใช้ลวดนะครับตะขอนะครับ นี่เกี่ยวตรงนี้นะครับ สามารถนำไปแขวนนะครับ จุดต่างๆนะครับ ที่ว่าต้องการแสงสว่างนะครับ หรือว่าตกแต่งนะครับ ดู ใช้ได้นานนะครับแบบนี้ ดูนะครับ ก็ติดดีนะครับ นี่ นี่ สวยงามนะครับ ดู นำไปแขวนนะครับ จุดต่างๆได้ ถือว่ายามฉุกเฉินนะครับ เวลาไฟดับนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แบบนี้ ติดได้นานนะ เป็นชั่วโมงนะครับ แบบนี้ ใช้ไปนานๆนะครับ น้ำมันพืชนะครับ จะต่ำลงนะครับ เราก็เติมนะครับ น้ำมันพืชเก่า ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับ สไตล์ DIY นะครับ นำของเก่านะครับ มารีไซเคิล เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สาระน่ารู้ สวัสดีครับ